คุณผู้ชมคะ DSI ไปเขาเรียกว่าบุกทลายค่ะ
อืม
คนที่ไปแอบใช้ไฟหลวงค่ะ แล้วก็เอาการไปแอบใช้ไฟหลวงเนี่ยก็คือขุดบิตคอยน์นะคะ
อืม ครับ
ไปจับได้ในพื้นที่ของท่าม่วงกาญจนบุรีค่ะ ไปพบว่ามีเครื่องขุดเนี่ยสามร้อยเครื่อง ก็คือขโมยไฟหลวง ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้รัฐเสียหายปีละกว่าร้อยล้านบาทเลยนะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าเคสย่อยๆนะครับ บ้านหลังนึงเนี่ย
อืม
ใช้ไฟตัวเลขพอบิลออกมาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท แต่ไฟจริงเนี่ยเกือบ สองแสน บาทนะครับ
โอ้โห
แล้วกี่หลังไล่ไป ไซส์ขนาดก็ไล่ไป
อืมคูณไปเลยคุณผู้ชมคือมีตั้ง
อืม ครับ
สิบสาม จุดด้วยกันนะคะ เรื่องนี้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ หรือว่า DSI รวมถึงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โห อ่า นี่คือสภาพนะครับ คือข้างนอกไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยนะ
มันดูไม่ค่อยผิดปกติอะไรเลยจนกระทั่งเข้ามาข้างในเนี่ยแหละ
อ่าครับเหมือน เหมือนบ้าน เหมือนบ้านร้างด้วยซ้ำ
ใช่เหมือนบ้านร้างทั่วไป แต่พอเข้าไปข้างในโอ้โห มีตัวจ่ายไฟฟ้า มีกระแสไฟฟ้าเต้ารับทุกอย่าง
อืม
ทั้งหมดนี้เป็นจุดทำเหมืองขุดเงินดิจิทัล สิบสาม จุดค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้รัฐสูญเสียรายได้ปีละกว่าร้อยล้านนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับการร้องเรียนมาจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางบอกว่าพบการลักลอบการตั้งเหมืองขุดเงินดิจิทัลโดยเฉพาะบิตคอยน์อย่างผิดกฎหมาย
ครับ
ขอให้ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงทำการสอบสวนค่ะ แล้วก็ไปพบว่ามีเครือข่ายผู้ลักลอบกระทำความผิด รวมตัวกันเช่าบ้านและอาคารพาณิชย์ไม่ใช่จุดเดียวแต่เป็นทั้งหมด
อืมครับ
สิบสาม จุดด้วยกัน กระจายตัวในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเอาเครื่องมือจากต่างประเทศเข้าไปลักลอบการใช้ไฟหลวง ส่งผลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ จึงขอหมายค้นเข้าตรวจค้นก็อย่างที่เห็นนะคะ ไปพบว่ามีเครื่องขุดสกุลเงินดิจิทัล สามร้อย เครื่อง เลยมีการควบคุมตัวนายกฤษดานะคะ ซึ่งก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าของและผู้ดูแลก็คือแอดมินเนี่ยแหละ
ครับ
เลยส่งตัวให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าม่วงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
บ้านแห่งนี้ก็เป็นเป้าหมายแห่งหนึ่ง ซึ่งเราพบเครื่องขุดเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยนะครับจำนวนสิบ สิบสอง สิบสองนะครับสิบสอง สิบสองเครื่องในเบื้องต้นจะต้องตรวจยึดของกลางต่างๆในแต่ละจุดเนี่ยหลังจากสิบจุดเนี่ยมันมีการขยายผลไปอีกห้าจุดนะครับก็จะทยอยได้รับรายงานมาเรื่อยๆขณะนี้ในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องลักลักทรัพย์นะฮะลักทรัพย์ลักทรัพย์ก็คือลักไฟฟ้าทั้งกลางคืนและกลางวันต่อเนื่องกัน
ส่วนข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ คือการขุดเหมืองบิตคอยน์แบบนี้เนี่ยจะใช้กระแสไฟฟ้าปริมาณค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามากเนี่ยก็คือเทียบเคียงกับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อมๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการลักลอบดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้ โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมการระบุตัวเลขจากมิเตอร์ไฟฟ้าทำให้จำนวนตัวเลขไฟฟ้าเนี่ยน้อยกว่าความเป็นจริง ซึ่งจากการตรวจสอบประวัตินะครับ การชำระค่าไฟฟ้าบ้านเป้าหมายเนี่ยมีเครื่องขุดคริปโตหรือว่าบิตคอยน์สิบสอง เครื่อง กำลังเครื่องละ สามจุดหก กิโลวัตต์ จ่ายค่าไฟฟ้าเพียงแค่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่า จ่ายค่าไฟฟ้าจริงเนี่ยไม่มีการดัดแปลงมิเตอร์เนี่ยจะจ่ายค่าไฟฟ้าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ก็ทำให้ทางการไฟฟ้าเองเนี่ยเสียรายได้ แล้วก็มันก็ส่งผลไปถึงเรื่องของรายได้ที่จะนำส่งต่อรัฐด้วยนะครับ
โอ้โห เห็นอุปกรณ์แบบนี้แล้วคุณผู้ชมทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ปีละกว่าร้อยล้านบาท
อืม
จึงขอประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าของและผู้พักอาศัยในอาคารพาณิชย์ต่างๆ อันนี้ก็ต้องช่วยกันสังเกตพื้นที่โดยรอบด้วยนะคะ หากว่าไปพบกับสถานที่ต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที ส่วนกรณีที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปเกี่ยวข้อง ทางกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษ จะเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยทางเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ